ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับของหวานๆกันนะคะคุณผู้ชมหวานแบบนี้เป็นอาหารต้องห้ามของผู้ป่วยเบาหวานแต่จะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานห้ามกินนะ
เหรอคะคุณหมอ
คนไม่เป็นก็ต้องระวังด้วย
ต้องระวังด้วย
กินมากๆเดี๋ยวมันก็จะเบาหวานตามมา
เดี๋ยวไปสู่ขั้นนั้นได้
ทานนั้นได้นะ
ค่ะ
ทีนี้เบาหวานคนเราเนี่ยมันมีสองแบบนะ
ยังไงบ้างคะคุณหมอ
แบบหนึ่งก็คือเป็นที่ตัวตับอ่อนเลย
ที่ตับอ่อนเลย
เราเป็นพวกกรรมพันธุ์เป็นอะไรพวกนี้นะ
อืม
ประเภทอีกประเภทหนึ่งก็คือ กินในพวกนี้เยอะๆแล้วตับอ่อนตับจ๋าขอลาก่อน
ตับจ๋าขอลาก่อน
ขอลาก่อน
หวานเกินไป
หวานขึ้นไปแล้วตับมันโดนเคี่ยนให้สร้างอินซูลินเยอะๆตับอ่อนนะ
<laughs> ค่ะ อืม
มันก็เซลล์มันตายหมด
ก็คือคุณหมอจะอธิบายง่ายก็คือว่าอย่างแรกก็คือเกิดจากกรรมพันธุ์ในโอกาสเสี่ยงเราเป็นได้อยู่แล้วแต่อันที่สองคือเกิดจากพฤติกรรม
ใช่ใช่ พฤติกรรม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเราต้องระวังแต่วันอย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยจะพูดเน้น
เน้น
ว่าอาหารพวก 7-8 อย่างเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะงดถ้าเป็นเบาหวานผมเนี่ยนะระวังเรื่องเบาหวานเยอะมากเพราะว่าผมรู้ว่ามันเป็นเหตุของโรคหัวใจ โรคสมองโรคพิการผมไม่อยากเป็นพิการอัมพาตตลอดชีวิต
อืม
เพราะว่าถ้าเส้นเลือดมันแข็งตัวนะ
ค่ะ
จากน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเนี่ยมันก็จะทำให้แตกง่าย
ค่ะ
ถ้าแตกสมองก็อัมพาตครึ่งซีก
อืม
ถ้าแตกที่หัวใจก็ตาย
ค่ะ
ถ้ามันไปแตกที่ตาตาบอด นั้นเราต้องระวัง
อืม เนี่ยแล้วเมนูที่คุณหมอนำมาโชว์วันนี้คือส่วนใหญ่ก็ทานเป็นเรื่องปกติ <laughs>
เนี่ ยเวลาเราไปสั่งส้มตำนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำตาลนี่เขาเรียกน้ำ
น้ำตาล ปี๊บเหรอคะ
ตาลปี๊บนะฮะ
เออน้ำตาลปี๊บ
อันนี้หวานหวานหอมอร่อยโอ้โหชอบมากถ้าใส่ไปในกะทิลอดช่องเนี่ยโอ้โหต้องอย่าตาลโตนดเลย
ค่ะ
มันหอมมันไงห้ามเด็ดขาดเลย
<laughs>
น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลอ้อย
อ๋อ
อันนี้เป็นน้ำตาลที่ค่อนข้างจะ เป็นน้ำตาล
เอาไว้ทานกับเฉาก๊วยไหมคุณหมอเออ
คือ ใช่น้ำตาลอ้อยที่แบบไม่ใช่ผ่านกรรมวิธีอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ฟอกขาว
ไม่ฟอกขาว
แล้วสุดท้ายนั่นคือนมข้นหวาน
นมข้นหวาน
ความจริงมันไม่ใช่นมนะ
มันคืออะไรคุณหมอ
มันเป็นครีมที่สกัดมาจากนมแล้วเติมน้ำตาล
ค่ะ คือสกัดมาแล้วก็มาเติมน้ำตาลผสมมันก็เลยเป็นแบบนี้
แต่นี่หนักหนาสาหัสเลย มันหอมมันหวานเพราะมันเนย
ถามคุณหมอหน่อย1 2 3 4 5ถ้าให้คะแนนอันไหนที่หนักสุดอะ
ก็โน่นหวาน
อันนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งหวานทั้งมัน
<laughs> ค่ะ
แล้วแต่ว่าทั้งหมดนี้คือถ้าเป็นน้ำตาลเนี่ยองค์การอนามัยโลกบอกเลยนะว่า
ค่ะ
ห้ามกินกี่ช้อนเด็กๆนี่4ช้อนเนี่ย นี่มันช้อนเล็กนะความจริงช้อนชานี่มันใหญ่กว่านี้2 เท่านะ
ค่ะ
<laughs> หนึ่งช้อนชาในองค์การโลกแปลว่า6 กรัม
6 กรัม
6 กรัมเนี่ยประมาณเนี้ยพูนๆเลยนะเนี่ย6 กรัม
ค่ะ อันนี้ให้ทานต่อวันเหรอคะคุณหมอหรือ
ให้กินไม่เกินเด็ก4 ช้อน
ไม่เกิน4
4 ช้อนทั้งเนี้ย
อ๋อ
ต้องพูนๆเลยนะ6 กรัมนี่พูนๆเลยนะ
ค่ะ
พูนๆแต่ถ้าเป็น วัยรุ่นตัวเล็กหน่อยก็6 ช้อน
6 ช้อน
เด็ก 4 ช้อนเพราะฉะนั้นอันนี้นี่เป็นเรื่องที่องค์การอนามัยโลกบอกเลยนะว่า
ค่ะ
คนทั่วไปถ้าเกินกินเกินเนี่ยโอกาสที่จะเสี่ยงนะน้ำตาลในเลือดสูงแล้วท้ายสุด ตับจ๋าลาก่อนอ่ะตับอ่อนจ๋าลาก่อน
ตับจ๋าล่ะ ค่ะ
ไปแล้วไม่เอาแล้วเพราะว่าหมดแรงที่สร้างอินซูลิน
อืม ค่ะ
เพราะว่ากลไกของการกินเหล่านี้เข้าไปในเลือดเนี่ยมันจะกลายเป็นกลูโคสนะ มันจะย่อย
อืม ค่ะ
พวกจุดนี้จะเป็นกลูโคสฟรุกโตสเขาเรียกซูโคสมันจะย่อยเป็นน้ำตาลพออยู่ในเลือดปุ๊บ ถ้ากินเข้าไปเยอะมันขึ้นปูถึง200เลย
ปี๊ดเลย
บีดเลยแต่ว่าถ้ากินทีน้อยๆน้อยๆมันจะขึ้นแค่150อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ร่างกายก็จะอินซูลินก็จะออกมาจัดการ
อืม ค่ะ คุณหมอในนี้มันมีไส้ด้วยแอบเห็นแอบเห็น
ใช่ด้วยนะนั่นเนี่ยไม่พอนะเขาห้ามแล้วนะพวกเบาหวานนะจุ่มนี่อีก2เด้งเลย
ค่ะ 2เด้งค่ะ
ก็เอานี่อันที่หนึ่งน้ำตาลนะ
อืม
ก็ลดให้มากที่สุดไม่กินได้ยิ่งดี
ค่ะ อืม
ต่อไปคือพวกน้ำอัดลม
เครื่องดื่มน้ำอัดลม
เครื่องดื่มเดี๋ยวนี้น้ำอัดลมเป็นกระป๋องมันเล็กเรียวแล้วนะ
ค่ะ
แต่หารู้ว่าเล็กเรียวนี่นะมีน้ำตาลอยู่ประมาณสัก35-36 กรัมก็คือ6 ช้อนชาเลย
โอ้โฮในวันน่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามกินอย่างอื่นแล้วกินป๋องเดียวห้ามกินอย่างอื่นละ
อย่าแตะอย่างอื่นเลย ค่ะ
หลักการคืออย่างนี้
ค่ะ
กินได้แต่กินน้อย กินช้าๆมันก็เข้าสู่กระแสเลือดค่อยๆขึ้นน้ำตาล
ค่อยๆจิบ ค่ะ
มันจะได้เป็นเบาหวานแต่ว่าคนเป็นเบาหวานนี่ no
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 แอด <chuckles>
เด็ดขาด
ค่ะ
เพราะว่ามีน้ำตาลอยู่เยอะมาก
อืม
แล้วอันนี้คือของขนมหวานนะ
อืม
แล้วก็อันต่อไปก็คือพวกนมที่เป็นกล่องๆทั้งหลาย
นมปรุงแต่งต่าง
โมกินโยเกิร์ตจะได้โปรไบโอติกหาดูไว้ว่าในโยเกิร์ตมันใส่น้ำเชื่อมบ้าง
ๆค่ะ
นมน้ำผึ้งบ้าง
ให้มีรสชาติไง
แล้วก็บางทีก็เอาพวกแยมใส่ ของหวานนี่ถ้าจะกินพวกเหล่านี้นะแทนที่จะได้ประโยชน์กลับเป็นพิษ
อ๋อ อืม
กินโยเกิร์ตแบบไม่เติมอะไรได้ดีที่สุด
ค่ะ
ออกเปรี้ยวๆแล้วก็ต่อไปก็คือพวกของที่เป็น
ต่อมา
ไขมันสูงเนี่ยของทอด
ยังไงคะ ของทอด
เนยชีส หลีกเลี่ยงเลยนะเบาหวานห้ามนะเพราะกินเข้าไปแล้วมันได้ทั้งแป้งได้ทั้งไขมันแล้วย่อยช้าพลังงานสูง
อืม
มันก็ทำให้น้ำตาลค้างอยู่ในกระแสเลือดสูงมาก
ค่ะ
อันนี้ห้ามเด็ดขาด
ค่ะคุณหมอ
ครับแล้วต่อไปก็คืออันนี้กลุ่มของทอดนะครับแป้งมัน
ของทอด อืม
พวกมัน
ค่ะ
ชีสเนยหอยนางรมไส้กรอกพวกนี้พวกเบาหวานห้ามกินนะ
ที่แปรรูป
กินไปแล้วน้ำตาลขึ้นนะ
ค่ะ
ต่อไปก็คือพวกผลไม้หวานๆตอน้นี้ออกเยอะ
อ๋อ ผลไม ตอนนี้มาไงมะม่วงสุกทุเรียน
<coughs> มะม่วง
อะไรอีกล่ะ
ทุเรียนขนุน
ขนุน <chuckles>
พวกของหวานเจี๊ยบนี่กินแล้วแสบคอพวกนี้
ลำลงลำไย
ผลไม้ รสหวานจัดลำไยมะขามหวานเนี่ย
ค่ะ เงาะ โอ้โฮ
ห้ามเลยแล้วสุดท้ายเลยคือ ท่านอย่าคิดว่าท่านกินน้ำตาลเทียมแล้วไม่เป็นไรนะ
น้ำตาลเทียม
แล้วใส่เขาใส่ฟรุกโตสไปโอ้บอกฟรุกโตสนี่หวานมากเป็นน้ำมากมากกว่าน้ำตาลธรรมดาเป็น4
อ๋อ
เท่า
เขาใช้คำว่า
กินฟรุกโตสแทนเอา
แทนความหวาน
ซอร์บิทอลไม่ได้เลยนะถึงจะเป็นฟรุกโตสมันก็เป็นน้ำตาลเหมือนกัน
ค่ะ
กินไปเยอะๆก็น้ำตาลขึ้นนะ
ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมรู้สึกผิดมากแค่ไหนมาชั่งน้ำหนักกันคุณหมอช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากเกี่ยวกับเรื่องของหวานๆกับสุขภาพหน่อยค่ะ
ก็สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย
อืม
ห้าม ถ้าคนที่ไม่เป็นก็ให้กินน้อยๆแล้วคนที่เป็นเบาหวานอย่าลืมพกลูกอมไว้นะเพราะว่าบางเวลาเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
เป็นลมสลบนะเพราะน้ำตาลต่ำมาก
อ๋อก็คือก็ไม่ใช่ว่าเราให้ขาดเลยใช่ไหมคุณหมอ
เก็บไว้เผื่อถ้ามันเป็นลมเนี่ยอมสักเม็ดหนึ่ง
อืม อา
เพราะว่าเวลาเราฉีดอินซูลินก็ตามหรือว่ากินยาลดเบาหวานก็ตามเนี่ยบางเวลาเนี่ยน้ำตาลถูกดึงเข้าเซลล์มาก
อืม
อินซูลินออกมาเยอะเป็นลมได้อมน้ำเม็ดหนึ่งแต่อมแป๊บเดียวนะพอหายเป็นลมแล้วทิ้งเลย
ค่ะ อ๋อ อันนี้ต้องระวัง ค่ะ อืมค่ะและที่สำคัญถ้าสมมุติมีเรื่องของโรคสุขภาพต่างๆของคุณผู้ชมเองให้หมั่นถามคุณหมอก่อนอะไรที่คุณหมอแนะนำมาอย่าดื้อนะคะอย่าดื้อนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆเรามาคุยเรื่องความหวานแต่ก็อย่ามองข้ามเรื่องสุขภาพอันนี้สำคัญมากๆต้องชั่งน้ำหนักดีๆวันนี้ขอบคุณนะคะคุณหมอคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ